สวัสดีครับผมเป็นน้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องพรสว่างแดนดินครับ มันเน็ต ไฟว่อนมันก็ยังอันนี้สิ พรสว่างแดนดินครับพี่น้องยินดีต้อนรับสวัสดีครับสวัสดีอีกที่หนึ่ง เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณครับทุกการติดตาม ช่องพรสว่างแดนดิน ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ ครับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็จะถิ่มจะป้ากันจับมือกันไป <laughs> ใส่ซอยกันครับพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับที่รับชม ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์แค่กดติดตามนะครับช่องอัมพรช่องน้อยๆเพื่อนใหม่ก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับเดี๋ยวสิไปอาทิซาจักหน้อยเนี่ยเดี๋ยวสิไปยามทุกบ้านแหละครับผม หาเวลาจักหน่อยเนี่ย เนาะ บ่ยังหลายพี่น้องเดี๋ยวดิเสียเวลาพี่น้อง ไปเบิ้ง สิเฮ็ดเมนูหยังสู้กินมื้อนี่ <laughs> ไปรุ่นกัน ไปพี่น้อง ตามอัมพรไป ไปบ่บ่หลายยายหางเดี๋ยวเสียเวลาพี่น้องไปไปเบิ่งกันครับ นี่นะครับก่อยที่เฮาล้างทำความสะอาดแล้วครับก่อย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
หนึ่ง
ก่อย ต้องหนึ่งไว้ก่อนนะครับพี่น้อง
หนึ่งทีละอย่างก็
คนอีสานสิรู้จักครับก่อย <laughs> หากินยากครับซุมื้อนี่ ไปครับเดี๋ยวเบิ่งวิธีทำกันแล้วล้างสะอาดแล้วเขาก็สิหนึ่งไว้ไปครับถ้าเบิ่ง ตอนต่อไปเฮ็ดจังไดต่อ นะครับพี่น้องหลังจากที่ โอ้ยห่อนเขาหนึ่งมาแล้วครับ ล่างแล้วก็หนึ่งจนสุก เออห่อนห่อนห่อนนี่นะครับเด้อเห็นชัดบ่ นี่นะครับก่อยเนื้อก่อยหนึ่งสุกเป็นจังซี่ละครับ
เหนียวเหนียว
เหนียวบ่เนี่ย ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งเมนูกันต่อ หนึ่งสุกแล้วเฮ็ดหยังต่อไปเบิ่งนะครับ พี่น้องหลังจากที่เขาหนึ่งก่อยแล้ว
ฮะ
เขาก็มาหนึ่งบักอึพี่น้องบักอึ หนึ่งบักอึถ่ายจะเข้านะครับถ่ายบักอึมันสุกก่อนเดี๋ยวค่อยเบิ่งวิธีต่อไปครับ แต่แป๊บนึงครับสัก สิบยี่สิบนาทีนี่แหละครับ บักอึบักอึ มาพี่น้อง บักผ้าหลังจากที่เขาพาแล้วเขาก็ มาขูดมาเลยครับ ขูด ขูดเป็นเส้นเป็นเส้นแบงเสร็จแล้วพี่น้อง เอาไปต่อห้อยไปต่อไป
อืมพ่อ
เนาะพี่น้อย อ่าพี่น้องได้แล้วครับ บักพร้าวขูดนี่นะครับขูดเป็นซ้อยๆอย่างสิละ นะครับผม
ใส่เกลือนิดนึง
พาแล้วก็เตรียมครับอันนี้เตรียมสีคุกกัน ไปเบิ้งกันต่อครับพี่น้อง
บักพร้าวเธอบ่อยาก
อ่าพี่น้อง ใส่ขมเหลาลงไปครับ
ข้าวเหมามันนิ่มอยู่แล้วบ่ต้องไปอันนั้น
อืมขมเหลานี่มีแล้วมันบ่ ก้อย เห็นได้ไหมล่ะ
ก้อยร้อนๆเออ
โอ้ยเทบึมลงไปบัดนี้เอาเอาเออนี่นะพี่น้อง
ร้อน
ก้อย
ก้อยบึกอื้อข้าวเม่า
บักอื้อ ข้าวเมา
ข้าวเม่ามันนิ่มอยู่แล้ว
คลุกใส่กันนะครับพี่น้อง
ใส่เกลือนิดนึงแล้วอันบักผัก
ใส่เกลืออันนี้เกลือนะครับนี่ แล้วก็ใส่น้ำตาลด้วยบ่
ใช่
ใส่น้ำตาลไปนะครับคลุกให้เข้ากันพี่น้อง เดี๋ยวมีกลอยมีบักอือมีข้าวเมา กับใส่เกลือจักหน่อย
เกลือ
แล้วก็ใส่น้ำตาลพี่น้อง โอ้ยหอมข้าวเมาไหม
ข้าวเม่ามันนิ่มอยู่บ่ต้องอัน้
โอ
บ่ต้องใส่นั่นหลาย
ปาดพอแล้วพอแล้วเออมักหวานก็ใส่หวานเออมักหวานก็ใส่หวาน
มักหวานก็ใส่
มักบ่หวานก็ใส่บ่หวาน มีหยังก็ใส่ไปรถพี่น้องเอ้ย
อยากกินหยังก็ใส่เลย
ธรรมดาก็ใส่หยังก็หือ ใส่กะทิบ่
ใส่ กะทิใส่ได้แต่ว่าเราสิใส่บักพร้าว
โอ้ โอ้ธรรมดาใส่กะทิก็ได้ครับแต่ว่า
บักพร้าวถ้าบ่อยากให้มันเสียง่ายเอาเป็นหนึ่งซะก่อนเด้อ
โอ้ครับเคล็ดลับครับพี่น้อง ก้อยคลุกข้าวเมาใส่บักอื้อ บักข้าวถ้าไม่อยากให้ มันเสียแม่บ้านมา
เอาเอาเอาข้าวเม่าไว้เพิ่นบ่ไงในตู้
ใช่ได้ข้าวเมา นี่แหละพี่น้องข้าวเมา สร้างตรงมาจากอีสานบัดนี้ เอฟ ซี มันฝากมาให้ครับ ข้าวเมาบักพร้าว ก้อยครับเป็นไงสีเหลืองดีบ่
ก้อยข้าวเหนียวแซ่บๆ
บ่ เออแม่แม่บ้านว่านะยังบ่หวานไว้สั่น ใส่ลงไปอีกครับน้ำตาล
เกลือเกลือเกลือ
ใส่เกลือจักหน่อย คนบัดนี้ คูเล่คูเล่คูเล่ เททิมบึ๊บเว้ย <laughs> มึงเนี่ยพี่น้องสีไม่จะกินบ่ครับเนี่ย
ใบบักพร้าวนะคะ
อ่านะครับบักพร้าวห้วยลงไปครับ เป็นไงพี่น้อง
พอละ
โอ้
ไว้ทะโรยหน้า
คุณนะ
ว้ายก็จะกินเถอะ
บาดเป็นตะกินแต่พี่น้องมึงเนี่ย
นี่ค่ะ
คุกเข้าคุกเข้า เออมึงเนี่ย
อุ้ยน่ากินมาก
บาดตัว
หากินยากเด้อก่อย
ก้อยข้าวเมา บักอื้อครับบักพร้าวคุก เป็นไงพี่น้อง ยั่วยั่วบ่ เป็นตะเกียนได้ครับหอมข้าวเมาไหม
หอมข้าวเม่าก่อยเหนียวเหนียว
วิธีการทำครับก้อยคลุกข้าวเมา ฟักทองหรือว่าบักอื้อบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง ยั่วยั่วพี่น้อง
จะกินให้เบิ่งบ่
ซิมึงดูซิมึงดู ซิมึงซิมึง เป็นไง
อร่อย
อ่าสุดยอดพี่น้อง โฟกัสเลยบัดนี้บ่ตัว เจ้าเจ้าพี่น้องเจ้าแซ่บแซ่บ ขอบคุณนะครับทั้ง เอฟ ซี กลอยคุกข้าวเมา
มาเด้อมากินน้ำกัน
มาพี่น้องกินน้ำกันได้บัดนี้เด้อ
อุ้ยน่ากินมาก
น่ากินครับน่ากิน เมื่อเราบอกเข้า
พอละ
ใส่ไปเลยไปยังนิดหน่อยนึงนี่นะ
ทะโรยหนา
โอ้โรยเนี่ยนะ โรยนี่ไปเลยเออนั่นน่ะ เรียบร้อยพี่น้อง กอยคลุกข้าวเม่าเห็นไหมครับข้าวเม่า หากินยากนะครับพี่น้องกอยนี่ อยู่กรุงเทพเทียบสิบ่ค่อยมีเลยครับ เทียบซี่มันฝากมาให้
มาถือสิเฮ็ด
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บมากินน้ำกันเด้อพี่น้องหนึ่งกอย เยี่ยม เยี่ยม หนึ่งกอยใส่ข้าวเม่ากับบักอือพี่น้อง
ยืนกินมาค่ะ
ยืนกินวะเนี่ย มีบ่แถวอื่นนั่งกินหนึ่งกอยยืนกินไหมน้อง มุกกินเขาย่างเลย ขอบคุณครับพอกันคลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อขอบคุณครับเดี๋ยวขอเวลาไปกินควายก่อน <laughs> แซ่บๆบ๊ายบาย